สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านนิทานเรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไร
ปิงปิง สวัสดีค่ะ โอเค เริ่มเลยนะคะ ว้าว วันนี้วันเกิดคุณยายทั้งบ้านวุ่นวายกันจ้าละวัน ทุกคนล้วนมีหน้าที่แม่สั่งคนนี้คนโน้นทำนั่น ปิงปิงแล้วก็มีหน้าที่ยิ้มแย้มแก้มปรีรับแขกสุข
ใช่
สุขสันต์
สุขสันต์
สองมือยกขึ้นพนมหน้าโน้มก้มลงสวัสดีทั้งวัน ใช่ไหมคะ นี่คุณน้าก็มางานด้วยถักเสื้อแสนสวยมาเป็นของ
ช่วยทำงานให้คนเลย
โอ้ ของขวัญนะคะ ปิงปิงหาน้ำให้ดื่มนะคุณแม่ยิ้มปลื้มลูกฉันลูก
ลูกอะไร
ลูกฉันลูกฉัน
ลูกฉันลูกฉัน
โอเค ของขวัญกล่องเล็กกล่องใหญ่ทยอยมาไว้วางรอบแจ แจกัน
กัน
ปิงปิงยกมือสวัสดีลุงขายโรตีก็มาหรือนั่น สวัสดีเสียงใสเอาน้ำมาให้น้ำดอกอัญชัน ปิงปิงยกมือสวัสดีคุณยายขายหมี่เพื่อนยายของฉัน สวัสดีค่ะเสียงใสปิงปิงก้มไหว้พาไปหากันไหนเคียวสวัสดีให้ดูหน่อยนี้ สวัสดีค่ะ ชำเลืองเห็นชายผ้าไหมรีบยกมือไหว้กล่าวไปเร็วพลัน สวัสดีค่ะเสียงใส นี่ยายเองไงคุณยายยิ้มขัน คุณยายลูบหัวปิงปิงขอบใจจริงๆ ปิงปิงคนขยัน และแล้วก็ถึงเวลาเป่าเทียนเฮฮาทุกคนสุขสันต์ร้องเพลงรดน้ำดำหัวอวยพรถ้วนทั่วให้คุณยายนั้น
ที่อยากกิน
แข็งแรงมีสุขภาพดีอยู่ถึง 100 ปี ปรบมือพร้อมกันน้องเทลอยากกินอันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะทุกคนคืออะไรนะคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็มีเค้กใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ปิงปิงมุ่งไฝหลับไปละเมอยกไหว้หลับไปซะงั้น ยกมือทั้งที่ตาหลับพึมพำหมุบหมับสวัสดีในฝัน โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาอ่านนิทานเรื่องปิงปิงสวัสดีค่ะไหนน้องเทลสวัสดีให้ดูหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะอ้าวโอเคบ๊ายบายอ่ะปิด EP นี้ทำยังไงคะปิด EP ยังไงอ่ะโอเคค่ะเจอกันค่ะ